หลังจากกักตัวโควิดมาหลายวัน วันนี้ลูกชายกลับมาอีกแล้วครับ แม็ก เอากล้องเอากล้อง นะครับนี่ ไปแอบเอาไก่ข้างบ้านมาแล้วเอาไปซ่อนครับหาไม่เจอครับเลยเศร้า แม็กเอ้ย แม็ก นี่ครับ นี่ ครับไม่เล่นกับใครเลยหาไก่ไม่เจอ หน้าเปียกน้ำหมดครับกินน้ำเอาหน้าจุ่มน้ำด้วย ชมดูใกล้ๆนะครับ ไม่ดูกล้องเลยวันนี้ลูกชาย